พวกเรา FELIZZ
แต่ละคนใครบ้างนะ
ชื่ออะไรบ้างนะ
เจ้าหญิง FELIZZ นะคะ เอคา FELIZZ ค่ะ ชารี FELIZZ ค่ะ
เชลซี FELIZZ ค่ะ
แฟง FELIZZ ค่ะ
ฟิล์ม FELIZZ
เพลง
อะไรนะ
อ่ะชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงสองของพวกเรานะคะ Abracadabra จงรักจงหลงค่ะ
เป็นคาถาสุด
ใช่ค่ะ
ๆแล้วก็ตีลังกาแบบว่า
สุดๆค่ะ
สุดๆเหมือนกันเป็นไงบ้างคะได้ตีลังกาใน MV ตัวเอง
ไม่คิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำ วันนี้เสียงอาจจะดูแมนไปนิดนึง แต่ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะแล้วก็ภาพออกมาดีกว่าที่คิดก็เลยรู้สึกชื่นใจ
ชื่นใจเพื่อนๆล่ะคะได้แบบว่าได้ชื่นชมกันตีลังกาของ
ชื่นชมทุกวัน
จริง
ค่ะคือเรียกได้ว่าเป็น main กายกรรมของวง
main กายกรรม
ถ้าเลโก้มี LYKN เราก็มีน้องพรีม
โอ้
หนูคิดว่า
เฮ้ย LYKN มีเลโก้เลโก้มี
ใช่ใช่ LYKN มีเลโก้ FELIZZ
พอมันเต้นเยอะๆอ่ะมันลำบากไหมที่ชุดหนูที่มันดูแบบเออนู่นนี่
มันยุบยับไปหมดเลย
ลำบากมากค่ะแต่เราก็ต้องทำให้มันดูธรรมดาที่สุด
คือมันดูไม่สะทกสะท้านเขาเลยอะคือเขาตีลังกาทุกวันทุกชุดไม่ว่ามันจะเป็นส้นเข็มส้นสูงอะไรก็ตาม
เดี๋ยววันนี้อ่ะ
ก็จะตีอีก
เอามีตีลังกาอีกเหรอ
ใช่วันนี้พวกเรามีโชว์เอาพูดเลย
หนูจะตีชุดนี้เหรอ
ใช่
จริงๆ
เราเก็บไม่ได้โชว์
ตอนที่เซ็นสัญญามาพี่แกงส้มบอกว่าเรามาขายสูตรหรือว่ามาขายแบบว่า
ตีลังกาหรือว่าขายกายกรรม
เรียกว่าขายทุกอย่างที่เรามี
ใช่ค่ะ
เรามีอะไรเอาออกมาให้สุด
อ่ะไม่งั้นแต่ละคนให้ขายว่าตัวเองยังไงสามคำ
อุ้ย
ขายก่อน
สามคำให้กับตัวเอง
แล้วหญิงไหม
อะไรนะร้องเพลงเพราะอะไรกันค่ะ
เพราะอ่ะลูก
เล่นดนตรีเยอะอะไรกัน มีเสน่ห์ค่ะ
สามคำได้เนาะเราต้องมั่นใจไว้ก่อนเราสวยหนึ่งเราเลิศสองเราแรปสาม
เดินจากไหนกลับบ้าน
ตลก
คือ
ตลก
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 อ๋อ ตีเหรอลูก
ตีลังกา
กายกรรมกายกรรมนะคะ
เขาบอกว่าเพลงนี้ใช้กล้ามเนื้อทุกมัดออกมาเต้นเลยยังไง
จริงค่ะ นอกจากผมเราก็ต้องไล่ลงมาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยจริงๆค่ะ เหมือนแบบหัวผมต้องเป๊ะ นิ้วต้องเป๊ะ เอวต้องหมุนอะไรแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าหลังพวกเราก็กระทบหนักกระทบนิดนึง
นี่คือกันแรกจริงๆใช่ไหม
สองค่ะ
ซิงเกิลส นี่เพิ่งซิงเกิลสองนะลูก
นี่ไงเขาเล่นเราหนักนะ
เบาๆค่ะเบาๆเบาๆยังไหวอยู่
เออ
จริงๆเราหกคนสามารถสู้เลโก้คนเดียวได้ไหม
โอ้
พูดออกมา
ถ้าเป็นเลโก้หนูขอไม่สู้นะ
หนูก็ไม่สู้
ได้เลย ให้เลโก้สู้เลยค่ะ
คือให้เลโก้ไปคนเดียวเหรอ
สู้เลยเดี๋ยวเรา support อ่ะ
ถ้าเขาจะมา feat กับเราไง
ว่าจะ feat จริงได้ค่ะ
คนจะสู้เลโก้คนเดียวไม่ได้
ไม่ได้เลยหรอ
เราไม่สู้กันค่ะเราส่งเสริมกัน
เราต้องขิงกับเลโก้หมายถึงว่าถ้าเอาเลโก้มา feat กับเราเราคิดว่าอะไรเหมาะสำหรับเพลงเขาเพลงต้องรับเขามาเต้นกับเรา
จริงๆแล้วเขาชอบเพลงเรามากเขาเป็นคนแรก ๆที่มาทำ challenge ร่วมกับเราเลยใช่ก็เลยคิดว่าถ้าจะ feat กันเนี่ย อยากลองเห็นเลโก้มาเต้นเพลงนี้กับเราเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งถ้าคนหนึ่งไม่มาแสดงว่าเลโก้พร้อมแทน
ใช่ค่ะจริงๆจริง
จริงเหรอ
ซิงเกิลแรก
โอ้โห
เต้นได้ทั้งเพลงอ่ะ
มีใครป่วยไหมหรือว่ายังไงถ้าเลโก้จะต้องมา
พีนป่วยแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วตัวตายตัวแทน
พีนจะป่วยแล้วเดี๋ยวเลโก้มาใส่วิกคือเข้าได้เลย แล้วเป็นไงบ้างพอซิงเกิลที่สองผลตอบรับตอบรับดีนะ
600,000
แต่นะ
ล้าน
มุ่งหน้าล้านนะลูก
สาธุค่ะขอให้ถึงไวๆแล้วกันฝากคนที่ดูอยู่นะคะปั่นวิวเพลงอับราคาราบาจงรักจงหลงให้พวกเราหน่อย ถ้าเกิดว่าล้านวิวอาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็ลองติดตาม
ใช่ค่ะ
ก็คือ FELIZZ เวอร์ชัน LYKN
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ
ต้องส่งสารไปถึงพี่แกงส้มแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะฝากบอกเลโก้ไหมจะต้อง feat กันโอ้ดูนะ
เขาพร้อมอยู่แล้วอ่ะ
จริง แต่เราอาจจะต้องเตรียมหลังหมายถึงว่าพวกเราหกคนต้องเตรียมหลังและเข่า
คือทุกคนจะไม่สู้อ่ะ
อยากฝากบอกเลยก็ว่าขอไปทำกายภาพก่อนรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเต้นด้วยกัน
reboot ใหม่ก่อนขอไป boost ร่างกายตัวเองก่อน
เออ ฝากซิงเกิลแล้วก็ฝากถ้า1 ล้านปุ๊บจะมีอะไร
ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากพวกเรา FELIZZ ด้วยนะคะ กับซิงเกิลที่สองของพวกเรา Abracadabra จงรักจงหลงค่ะ ก็ฝากทุกคนไปดู MV ใน YouTube FELIZZ ค่ะ FELIZZ ค่ะ แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform เลย
ก็ถ้าถึง1 ล้านวิวเมื่อไหร่ก็รอติดตามกันให้มันถึงก่อนตอนนี้
พรุ่งนี้เลย
เฮ้ยสาธุ
ใช่แต่ว่าระหว่างนี้ก็ฝากไปทำ challenge ก่อนนะคะฝากติด #FELIZZ_abracadabra จงรักจงหลงด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปน้องๆ วันนี้ถ่ายที่นะลูก